คือเราก่อนเราไปดูใครดูตาระเบียง ก็หวังให้ตาระเบียงช่วยลุงช่าง นี่คือเหตุผลนะอันนี้ผมบอกตรงๆเลยใครมาฟังคนที่ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยฟังผมนะ ไปช่วยลุงช่างเราก็หวังว่า ตาระเบียง ไอ้หนูผี เยลบิด ที่เข้ามาเนี่ย ทุกคนคิดเหมือนผมไหมทุกคนคิดเหมือนกันหมดว่า คนที่เข้ามาญาติพี่น้องที่เข้ามาเนี่ย ก็หวังว่า เขาจะมาช่วยอะไรลุงช่างได้บ้างเช่น มาเป็นพยานมาอยู่ข้างลุงช่างอะไรแบบเนี้ยเราคิดแบบนี้นะครับ พวกเราถึงแห่กันไปเทใจแห่กันไปดูแห่ไปให้กำลังใจ แต่สุดท้ายเนี่ย นะ ผมถามหน่อย สุดท้ายเนี่ยมันมีใครช่วยอะไรได้บ้างไม่มีครับ ไม่มีนะ
น้ำตาตกในเลย น้ำตาตกในเลย
ไม่จำไม่เข็ดอีก พวกเราอ่ะรู้นะครับต้องรู้ว่ามันเป็นคนยังไง มันหลอกให้เราไปดู <laughs> พูดตรงๆอ่ะมันก็หลอกให้เราไปดูขึ้นหัวข้อ อะไรเด็กตายในรถขึ้นหัวข้ออะไรที่แบบ เกี่ยวกับเรื่องเพื่อให้เราพวกเราไปดูแล้วมันไปนั่งหัวเราะเยาะเรา เราจะเป็นคนโง่ให้มันหัวเราะเยาะหรือ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว ส่วนเรื่องอื่นไม่เกี่ยว เรื่องอื่นเรื่องเขาทะเลาะกันอะไรกันผมไม่รู้เรื่องแล้วผมก็ไม่ใส่ใจด้วย นาทีก็จัดการของเขาไป แต่ผมพูดในเรื่องความจริงที่เราเป็น FC เนี่ย ไหนๆมันก็เกิดเรื่องมาแล้วเราต้องถอยกลับมาตั้งหลักนะ สนับสนุนมันอีกหน่อยมันหวนกลับไปด่าพวกเราไม่แดกอาหารหมากันเหรอ คือไอ้นี่มันทำคอนเทนต์มันด่าได้ทั้งสองฝั่ง อีกหน่อยมันจะเอาใจอีดำ มันหันกลับไปด่าลุงช่างเนี่ย ใครที่ไปดูในแดกอาหารหมาเลยนะผมบอกไว้ก่อนนะ <laughs>
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
ตอนนี้ มันออกมาเล่นนาทีหวังให้พี่มันยกฟ้องหรือเปล่านะหวังให้อีดำยกฟ้องหรือเปล่านะเราก็จะไม่รู้นะครับนะ ก็รอดูกันนะครับรอดูกันผมก็รู้เท่า FC แหละนะครับอยากจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีอะไรเหรอมีอะไรกันจ้า สวัสดีคุณอนงค์นะครับ นะ มันไลฟ์หาสตังค์ไง ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ มันก็เอาเพราะว่ามันโดนฝั่งนู้นไล่มา มันก็มาคือมันก็มีปัญญาแค่นั้นแหละมาหา FC แค่เสร็จมันโดนฝั่งนู้นไล่มันก็มาอวยฝั่งนี้ หา FC แค่นั้นแหละนะ มาหา FC พวกเราอ่ะต้องรู้ทันมันนะครับต้องรู้ทันมันนะ นะ โธ่มันไม่ได้ช่วยอะไรลุงหรอกครับคุณณัฐพลมันมาช่วยอะไรได้ครับมันก็ไม่ได้ช่วย ความหวังอย่างเดียวคือมันเอาตัวรอดหา FC หา FC อย่างเดียว ก็ดูมันพูดแต่ละเรื่องเนี่ยหัวข้อมันแต่ละเรื่องแล้วเราไปฟังมันเนี่ย นะ เราไปฟังมันเนี่ย ได้อะไรบ้างเนี่ยปีรู้สึกว่ามันจะย้ายฝั่งมาเป็นปีแล้วอ่ะ ได้อะไรเนี่ยไม่เห็นได้อะไรเลย มาสร้างความแตกแยกอีก นะคราวนี้มีเรื่องแบบนี้มีเรื่องดราม่าแบบนี้ ผู้คน FC ก็แตกกันออกไปอีก ใช่ไหม ก็ผมไม่รู้นะผมไม่เข้าข้างใคร แต่ผมเคยเตือนผมเคยพูดแล้ว ว่ามันเชื่ออะไรไม่ได้ คือถ้าพวกเราเนี่ย ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกเนี่ย ก็จะรู้ว่ามันเป็นคนยังไง มันเป็นคนเชื่อถือได้หรือไม่ได้ ตลอดเวลาที่มันผ่านมามันพูดอะไรมันทำอะไรมาเนี่ย โอ้พวกเรานี่เจ็บแค้นเจ็บปวด ไม่ต้องบรรยายอะไรเลยเจ็บปวด กับเรื่องของมันมากี่เรื่องแล้ว ยังจะให้ใจมันอยู่เหรอผมถามหน่อยผมไม่ได้เข้าข้างนะทีนะ <laughs> ผมไม่ได้เข้าข้างเดี๋ยวใครจะหา เดี๋ยวมันแตกคือตอนนี้ FC มันจะแตกกันนะ แต่ผมอ่ะผมอยู่ตรงกลางที่มองมาตลอดเนี่ย ผมพูดแล้วผมพูดมานานแล้วตั้งแต่เรื่องไอ้ประกอบแล้วตั้งแต่เรื่องขายของอะไรน่ะมันมาขายของเนี่ย คือผมก็ ไม่ได้ข้องใจเรื่องขายของหรืออะไร แต่ผมบอกไว้ไกลๆว่าอย่าไปเชื่ออะไรมัน คนอย่างมันเชื่ออะไรไม่ได้ คนอย่างมันเชื่อไม่ได้ มันหลอกเรามากี่รอบแล้ว <laughs> คือมันเป็นอย่างนี้สวัสดีจ้านางมาร คือมันเป็นอย่างนี้ แต่ก่อนเนี่ยที่พวกเราไปดูมันและเชื่อมันเนี่ย เพราะว่าพวกเราเนี่ย หวังว่ามันเนี่ยจะช่วยอะไรลุงช่างได้บ้าง จะช่วยอย่างน้อยช่วยเป็นพยาน คือเราก่อนเราไปดูใครดูตาระเบียง ก็หวังให้ตาระเบียงช่วยลุงช่าง นี่คือเหตุผลนะอันนี้ผมบอกตรงๆเลยใครมาฟังคนที่ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยฟังผมนะ
อืม
ไปช่วยลุงช่างเราก็หวังว่า ตาระเบียง ไอ้หนูผี เยลบิด ที่เข้ามาเนี่ย ทุกคนคิดเหมือนผมไหมทุกคนคิดเหมือนกันหมดว่า คนที่เข้ามาญาติพี่น้องที่เข้ามาเนี่ย ก็หวังว่า เขาจะมาช่วยอะไรลุงช่างได้บ้างเช่น มาเป็นพยานมาอยู่ข้างลุงช่างอะไรแบบเนี้ยเราคิดแบบนี้นะครับ พวกเราถึงแห่กันไปเทใจแห่กันไปดูแห่ไปให้กำลังใจ แต่สุดท้ายเนี่ย นะ ผมถามหน่อย สุดท้ายเนี่ยมันมีใครช่วยอะไรได้บ้างไม่มีครับ ไม่มีนะ ไม่มีครับไม่มีนะ สุดท้ายก็ไม่มีใครช่วยอะไรได้ เห็นไหมพวกเราก็ผิดหวัง มันพูดเรื่องอะไรมันมาพูด พยายามพูดเรื่องคดีเห็นไหม แล้วตลอดเวลาเนี่ยปีนึงผมว่ารู้สึกว่ามันจะย้ายมาปีเกือบปีแล้วนะ นะ และมันย้ายมาเกือบปีแล้ว อะไรที่มันพูดมาเนี่ยมันมีความจริงอยู่ในนั้นบ้างวะ <laughs> ผมถามแต่คนที่ไปฟังมาเนี่ยผมไม่เคยฟังเลยเอาบอกตรงๆ ไม่เคยไปฟังเลยสักครั้งนึง เห็นไหมผมไม่เคยพูดคอนเทนต์เกี่ยวกับมันเลย จนมาเนี่ยผมมาฟังเนี่ยฟังแล้วทีเอามันมีเรื่องอะไรกันอีก ผมก็ไม่รู้หรอกนะเขามีเรื่องอะไรกันเพราะผมไม่ค่อยได้มีเวลามาดูหรอก แต่ผมอ่ะก็กลับไปพูดคำเดิมนะ ใช่ไหมคุณณัฐมน ติดตามตาระเบียงเพราะอะไรให้กำลังใจ ทุกคนน่ะ แม่ๆและหลายคนน่ะไปซื้อของให้ เงินให้ทองจนมีทองใส่จนอะไรเนี่ย เพราะอะไรเพราะหวังว่าตาระเบียงเนี่ย จะช่วยอะไรลุงช่างได้บ้าง ทุกคนคิดแบบนี้ครับไม่ได้พิศวาสเอ้ยหรอ อะไรอย่างเงี้ยหรอไม่ใช่นะ เหมือนกันไอ้หนูผีก็เหมือนกัน ยายแลบบิดก็เหมือนกัน3คนเนี่ย ที่เขาไปติดตามกันสมัยก่อนนะสมัยก่อนเลยอะ ที่เราพูดคือสมัยก่อนเลยสมัยแรกๆเลยที่ยังเรื่อง หมายจับยังไม่ออกอะไรเลยตอนนั้นอะ ที่เราพูดกันเนี่ย ใช่ไหม คิดเหมือนกันไหมล่ะ คนที่อยู่กันมารุ่นแรกๆเนี่ยคิดเหมือนกันหมด คิดเหมือนกันหมดผมจะบอกให้ นะครับ คนที่อยู่กันรุ่นแรกๆคิดเหมือนกันหมด เขาไม่ได้พิศวาสอะไร มาวันนี้เรายังหวังว่ามันจะช่วยอะไรลุงช่างได้อีกเหรอไม่มีแล้ว <laughs> ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วไอ้ถำ นะ ไม่มีแล้ว เงาวันนี้ไม่มีแล้วผมบอกให้ ใครที่คิดว่ามันจะช่วยอะไรได้ มันจะเล่าความจริงอ่ะ มันไม่เคยพูดอะไรที่ความจริงเลย แท้จริงแล้วมันไม่รู้อะไรเลยหรือเปล่า แท้จริงแล้ว มันก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยหรือเปล่าถ้ามันรู้เรื่องอะไรเลยมันต้องไปเป็นพยาน นะครับ ไม่เกี่ยวกับป้าครับเรื่องนี้ ตอนนี้เรื่องระหว่างเรา FC คุยผมคุยเนี่ยไม่ได้ไปโจมตีอะไรมันนะไม่ได้ไปด่าอะไรมันสาดเสียเทเสีย แต่เราพูดถึงในบริบทตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย5 ปีเนี่ย เรา มีบทเรียนเรามีความรู้อะไรมาเยอะแยะ รู้จักนิสัยคนมา เห็นไหมสุดท้ายไม่มีใครช่วยได้ คำพูดมันไม่พูดหรอก หัวข้อมันชวนให้เราเข้าไปดูแล้วมันพูดอะไรครับ มันหลอกเรา ผมพูดตรงๆเลยมันหลอกเรา ใช่ไหมมันหลอกให้เราไปดูผมก็พูดมานานแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ห้ามใครอยากไปดูก็ไปดูใครไม่อยากไปดูก็ไม่ต้องไปดู ไม่ต้องไปเชียร์มันอ่ะจริงๆนะทีไปเชียร์มันอ่ะตั้งแต่แรก ผมไม่เคยเชียร์นะ ตอนที่มันมีเรื่องไอ้ประกอบเรื่องอะไรพวกนั้นอ่ะมา ผมก็ว่าไอ้ประกอบเล่นงานไอ้ประกอบเหมือนกันแต่ว่า ก็ไม่ได้เชียร์มันอ่ะ ผมก็ไม่เชียร์มัน แต่ผมก็ไม่ได้ห้ามนะ มันอยู่ที่การตัดสินใจของ FC ไหนๆวันนี้ก็มาถึงแล้วก็พูดซะเลย
มีตังค์เหลือค่ะ
เรายังเข็ดไม่พอ เทปผีซีดีเถื่อนจำได้ไหมอ้าวถูกต้องมีแต่น้ำลาย <laughs> น้ำลายล้วนๆเนี่ยเอารอบใหม่เลยรอบเก่าไม่ต้องไปคิด รอบใหม่เลยเนี่ย ตั้งแต่มันย้ายมารอบใหม่เนี่ย ได้อะไรมามั่งอ่ะพวกเราได้อะไรจากมันอ่ะมันพูดอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวมาบ้าง รู้หรือยังว่า มันพูดหรือยังมันเคยพูดหรือยังว่าลุงช่างไม่ผิดอย่างเงี้ย มันเคยพูดหรือยังว่าใครเป็นคนทำ มันเคยพูดหรือยังเพราะสาเหตุอะไร ไม่มี มันไม่พูดหรอกครับมันหลอกเราให้เราไปดู เราอย่างโง่ <laughs> เราอย่างโง่นะครับเราต้องไม่เป็นคนโง่ นะ กลับไปดูลุงป้า นะ ไม่รู้นะใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะ หรือแบบเขาเป็นพี่น้องอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้ว FC ต้องจำไว้ว่ามันไม่ใช่พวกเรา มันไม่ได้หวังดีอะไรกับพวกเราเลย มาแรกๆเป็นยังไง มันทำอะไรพวกเราไว้บ้างอ่ะ มันออกมาด่า คือมันวิธีการทำคอนเทนต์ของมันคือต้องด่าคนนู้นต้องว่าคนนี้ นะต้องด่าคนนั้นว่าคนนี้นั่นคือวิธีการทำคอนเทนต์ของมัน เดี๋ยวมันก็ด่าผม <laughs> แล้วผมก็ไม่ว่าอะไรมันหรอก อันนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยผมพูดรวมๆพูดในลักษณะว่าเฮ้ยพวกเราเนี่ยอยู่กันมา 4-5 ปีเนี่ย ผมถามหน่อยว่า 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรายังเรียนรู้ไม่พออีกเหรอ ว่าใครดีใครไม่ดี ใครเป็นคนดี ใครเป็นคนไม่ดี และอย่างเงี้ยกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย คบได้ไหม ผมบอกให้นะ ถ้ามันเป็นตัวละครในสามก๊กเนี่ย มันโดนตัดคอตั้งแต่พลิกแรกแล้ว <laughs> เอ๊ะ พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปอ่ะ ถ้า ฉายาไอ้ไหลเนี่ยถูกต้อง ฉายาไอ้ไหลนี่ไม่ได้มาง่ายๆนะคือฉายามันเนี่ยไอ้ไหลเนี่ย คำว่าไหลเนี่ยปลาไหลอ่ะ มันไหลไปไหลมาไงเข้าใจไหม นะผมก็พูดได้แค่นี้ ในฐานะที่เป็น FC ด้วยกัน มัน ไม่จำไม่เข็ดอีก พวกเราอ่ะรู้นะครับต้องรู้ว่ามันเป็นคนยังไง มันหลอกให้เราไปดู <laughs> พูดตรงๆอ่ะมันก็หลอกให้เราไปดูขึ้นหัวข้อ อะไรเด็กตายในรถขึ้นหัวข้ออะไรที่แบบ เกี่ยวกับเรื่องเพื่อให้เราพวกเราไปดูแล้วมันไปนั่งหัวเราะเยาะเรา เราจะเป็นคนโง่ให้มันหัวเราะเยาะหรือ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว ส่วนเรื่องอื่นไม่เกี่ยว เรื่องอื่นเรื่องเขาทะเลาะกันอะไรกันผมไม่รู้เรื่องแล้วผมก็ไม่ใส่ใจด้วย นาทีก็จัดการของเขาไป แต่ผมพูดในเรื่องความจริงที่เราเป็น FC เนี่ย ไหนๆมันก็เกิดเรื่องมาแล้วเราต้องถอยกลับมาตั้งหลักนะ สนับสนุนมันอีกหน่อยมันหวนกลับไปด่าพวกเราไม่แดกอาหารหมากันเหรอ คือไอ้นี่มันทำคอนเทนต์มันด่าได้ทั้งสองฝั่ง อีกหน่อยมันจะเอาใจอีดำ มันหันกลับไปด่าลุงช่างเนี่ย ใครที่ไปดูในแดกอาหารหมาเลยนะผมบอกไว้ก่อนนะ <laughs> สวัสดีคุณอัศวินนะครับ ฮะใครที่ไปดูนี่แดกอาหารหมากันเลยนะ ใช่ไหม